งานปิดทอง ลงรักปิดทอง เป็นวิธีกรรมโบราณ เรียกลายรดน้ำ เขียนที่ฝักดาบ งานลงรักปิดทองลายรดน้ำ อันนี้จะเป็นดาบครู ครูที่สอนดาบมา ครูก็เป็นช่าง เป็นช่างโบราณ ช่างตีดาบ แล้วก็ช่าง ช่างกอง ช่างทำกอง แล้วก็ช่างทำดาบ อันนี้การเข้าด้ำ เข้าเล่ม เป็น เป็นฝีมือของครู ครูซบ คลองตัน แล้วก็การทำฝักทำอะไรก็เป็นฝีมือของครูทั้งหมด ส่วนลวดลายและออกแบบเป็นของเจ้าเก่า อาจารย์ไกรทอง คนนี้นี่เอง <laughs> ลวดลายทั้งหมดจะเป็นการออกแบบ เพื่อให้เข้ากับรูปลักษณะของตัวดาบ จะเป็นลักษณะของวิชาดาบหรือว่าทางดาบด้วย ก็คือเป็นการสอดแทรกเกาะเกี่ยวพลวัน ชุลมุนชุลเก เป็นลักษณะของในเชิงดาบ ก็คือเป็นลักษณะผูกลายออกมาให้สอดคล้องกับตัวดาบที่มีลักษณะอ่อนช้อยอ่ะ <coughs> คือด้ามดาบจะมีลักษณะแอ่นคล้ายๆงาช้าง ดำนี่น่าจะทำจากเขาควาย น่าจะเป็นเขาควาย เขาควายเผือกเก่า เห็นครูเขาบอกว่าจะเป็น เป็นเขาควายนะ เท่าที่จำได้ แล้วก็ปอกก็จะเป็นตะบันหมาก เห็น พอปอกครอบดาบ ครอบ ครอบด้ามดาบเนี่ย น่าจะเป็นตะบันหมาก แล้วแกก็เอามาตัด แต่ตะบันหมากของ ของปู่ย่าตายายอะไรของ ของ ของครูแกก็ไม่รู้ แต่แกเข้าด้ามสวยมาก เข้าด้ามเนียนมาก อันนี้ก็ออกแบบ เป็นลายเครือเถา เป็นลายพฤกษาชาติ เป็นลายเครือเถา เป็นลักษณะการพัน พันหลัก เป็นคล้ายๆพันไม้เลื้อย คล้ายๆตำลึง คล้ายๆพวกลักษณะธรรมชาติ พวกเถาวัลย์ พวกอะไรพวกนี้ เพราะทางดาบของแกของครูซบก็มีลักษณะคล้ายๆเถาวัลย์พันเกาะเกี่ยว คู่ต่อสู้ไปเรื่อย ก็มีลักษณะ ของทางดาบ ปนอยู่ในอุดมคติ ของการออกลายออกแบบด้วย อันนี้เป็นช่อกนกลายพฤกษาชาติ ก็ออกแบบไว้ แล้วก็เขียน เขียนไว้ก็สักพักนึงแล้ว พอดีเจอรูปก็เลยเอามา เอามาลงให้ดู เพราะว่ามีโครงการว่าจะทำปืนโบราณ แล้วก็เขียนลายรดน้ำปิดทอง ก็เลยเอามา sample ให้ดูว่า ถ้าปืนออกมาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ เป็น เทคนิคโบราณ ฝีมือ เป็นงานโบราณงานลายรดน้ำปิดทองเขาเรียก เป็นงานลายรดน้ำลงรักปิดทอง ปิดทองคำเปลวแท้ ซึ่งตอนนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนทำได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเทคนิคโบราณมันจะยากหน่อย ก็คือมันต้องมีรัก ถ้าคนแพ้รักก็ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าจะบวม ต้องเป็นคนที่เหงื่อเค็ม ถ้าเป็นคนเหงื่อเปรี้ยวมาทำเทคนิค ลงรักปิดทองไม่ได้ เพราะว่าจะแพ้รักแล้วก็เป็นผื่นบวม ทั้งตัว ก็ค่อนข้างที่จะ หาดูยากแล้ว ที่มีอยู่ก็คือตามบานหน้าต่างประตูโบสถ์นะ แล้วก็พวกพิพิธภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นพวก หอกดาบของกษัตริย์ ส่วนใหญ่ลายรดน้ำปิดลงรักปิดทองเนี่ยจะอยู่ในอาวุธโบราณ ที่เป็นระดับชั้นกษัตริย์หรือขุนนาง ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ เขาก็จะเขียน เป็นคล้ายๆดาบยศ หรือดาบประจำตำแหน่งก็จะเขียนลายรดน้ำปิดทอง แต่เล่มนี้เป็นของครูครูซบครูที่สอนดาบมา ได้เขียนให้ไป หลายปีแล้วล่ะ ก็เอามารื้อฟื้นความหลังกันนิดหน่อย เพราะว่ามีโครงการอยู่ ส่วนปืนที่จะเอามาเขียนลายรดน้ำเนี่ยยังยังไม่ตกผลึกว่าจะเป็นรูปลักษณะใด น่าจะเป็นพวกทรงคาบศิลาทรง ทรงปืนแก๊ปโบราณเนี่ยแหละ แล้วก็เอามาลงรักปิดทอง ใครชอบก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกัน เพราะว่าคงจะมี คงจะทำได้กระบอกเดียว เพราะว่า มันกรรมวิธีมันนานซับซ้อนแล้วก็ เปลืองทองแพง ก็จะทำเอามาโชว์ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ จัดไป งานไดรดน้ำปิดทอง ปืนโบราณ ติดตามตอนต่อไป ช่างอาจารย์ไกรทอง ครับ <laughs> เป็นงานลายรดน้ำลงรักปิดทอง เขียนฝักดาบ เป็นดาบครู นี่ปิดทองคำเปลว ตัวลายเป็นแบบ พฤกษชาติเถาเลื้อย ตัวนี้จะเป็น ด้ามทำจากเขา ด้ามดาบทำจากเขา เขาควายหรือเขาอะไรสักอย่าง ท้ายด้ามก็ปิดทอง ปิดทองคำเปลวทองคำแท้ เป็นดาบเก่า ตัวฝัก เขียนเป็นลาย ลายเถาไม้เลื้อย เป็นช่อกนก พันกัน ลักษณะการผูกลายก็คือเป็นเถาไม้เลื้อย พัน นี่พันกันไปพันกันมา สวยงามมาก ตรงนี้เป็นขั้นตอนการเขียนหรดาน แล้วก็ถมลาย เป็นวิธีโบราณ เขียนลายแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงรักปิดทอง เป็นลายฝักดาบ ออกแบบมาพิเศษ เป็นลายเครือเถา นี่จะเป็นการปิดทอง ปิดทองคำเปลว เช็ดรักแล้วก็ปิดทองคำ ขั้นตอนต่อไปก็รดน้ำ เอาน้ำราด แล้วเนื้อทองก็จะหลุดออก ช่วงรอยที่ถม เป็นกรรมวิธีโบราณ ได้รดน้ำลงรักปิดทอง ดาบทรงหัวตัด ท้ายเป็นเขา น่าจะเป็นเขาควายเผือก เขาควายเผือกตัวนี้จะมีลักษณะใส ใสเป็นเงา เหมือนหินอ่อน โฮแจม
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 โฮแจม